สวัสดีครับผมพระปิยวัฒน์วังคีรี วันนี้จะมานำเสนอเรื่องกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง กลุ่มผลประโยชน์ทางการเมืองคือ กลุ่มบุคคลที่มีความสนใจร่วมกันและรวมตัวกัน เพื่อมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของรัฐบาล หรือผู้มีผลทางการเมืองเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ตามต้องการ ความหมายและลักษณะของกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง ความสนใจ สมาชิกกลุ่มมีผลประโยชน์ ความต้องการร่วมกันและเป็นแรงผลักดันที่เป็นจริง เช่นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ทางสังคม ทางการเมือง หรือการรวมกลุ่ม บุคคลเหล่านี้รวมตัวกันเพื่ออำนาจในการต่อรองและแสดงออกของความต้องการของบุคคลหรือกลุ่ม การมีอิทธิพล กลุ่มผลประโยชน์มุ่งหวังที่จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของรัฐบาล หรือผู้มีอำนาจเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่เป็นผลประโยชน์ของตน กลุ่มผลประโยชน์ใช้วิธีการต่างๆ เช่น การล็อบบี้ การรณรงค์ การประท้วง หรือการสนับสนุนทางการเมือง เพื่อให้ผู้สมัครทางการเมืองได้ผลประโยชน์ ความสำคัญของกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง เป็นตัวแทนกลุ่มผลประโยชน์เฉพาะกลุ่ม และให้ผลประโยชน์ที่มีส่วนรวมต่อทางการเมืองได้มากขึ้น การตรวจสอบและการถ่วงดุล กลุ่มผลประโยชน์สามารถทำหน้าที่เป็นตัวตรวจสอบและเป็นตัวถ่วงดุลอำนาจของรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจ การมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย กลุ่มผลประโยชน์เป็นส่วนสำคัญในการเสนอแนะและผลักดันนโยบายสาธารณะที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของกลุ่มของทางรัฐบาล สร้างความหลากหลายทางความคิด การมีกลุ่มผลประโยชน์หลากหลาย ช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางความคิดความหลากหลายทางสังคม ตัวอย่างของกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง กลุ่มผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เช่น สมาคมธุรกิจ สมาคมแรงงาน สมาคมกลุ่มเกษตรกร กลุ่มผลประโยชน์ทางสังคม เช่น กลุ่มสิทธิสตรี กลุ่มรักษาสิ่งแวดล้อม กลุ่มคนพิการ กลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง เช่น กลุ่มสนับสนุนพรรคการเมือง ความแตกต่างระหว่างกลุ่มผลประโยชน์และกลุ่มพรรคการเมือง พรรคการเมืองมีเป้าหมายหลักคือการชนะการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศ ผลประโยชน์ กลุ่มผลประโยชน์มีเป้าหมายหลักมีอิทธิพลต่อการนโยบายสาธารณะไม่จำกัดความต้องการการจัดตั้งรัฐบาลเอง ในระบบประชาธิปไตยกลุ่มผลประโยชน์มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมมีการสนับสนุนร่วมทางการเมืองและประชาชนและช่วย ให้เกิดการตรวจสอบอำนาจรัฐและอำนาจตุลาการ กลุ่มผลประโยชน์ที่จัดตั้งขึ้นเป็นสมาคม สหแรงงานหรือสหแรงงานการไฟฟ้าการผลิต สหการแรงงานไฟฟ้าทางรถไฟ หรือหลายๆอย่าง สมาคมพ่อค้า สมาคมนักธุรกิจในด้านหอการค้า สมาคมอุตสาหกรรม กลุ่มผลประโยชน์นี้ได้รับการยอมรับสูงมากจากประเทศที่พัฒนาแล้วมาหลากหลายนโยบาย กล่าวคือ รัฐบาลนำข้อเรียกร้องมาเป็นนโยบายการบริหารประเทศ กลุ่มผลประโยชน์นี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปแบบของสมาคม เช่น กลุ่มเครือญาติ กลุ่มครอบครัว ซึ่งสังคมไทยยึดถือ ซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่ในสังคมไทย กลุ่มเชื้อชาติ เช่น กลุ่มแรงงานต่างด้าว กลุ่มเชื้อชาติเวียดนาม กลุ่มเชื้อชาติจีน ซึ่งมีเห็นบ่อยๆในประเทศไทยเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งกลุ่มเครือญาติ เช่น กลุ่มญาติไทย กลุ่มญาติภาคเหนือ กลุ่มญาติภูมิอีสานเหล่านี้เป็นต้นนะครับ กลุ่มศาสนา เช่น กลุ่มพุทธ กลุ่มอิสลาม กลุ่มคริสต์ กลุ่มชนเหล่านี้เป็นกลุ่มชั้นนำของกลุ่มบรรพชิตนะครับ บางคราวผ่านบุคคลอื่นโดยตรง นอกจากนี้กลุ่มผลประโยชน์อีกเช่น กลุ่มดั้งเดิม เช่น กลุ่มนี้มักอยู่ในกลุ่มศาสนา ตลอดจนกลุ่มวรรณะในประเทศอินเดีย กลุ่มเผ่าต่างๆ เช่น กลุ่มอินโดนีเซีย กลุ่มฟิลิปปินส์ กลุ่มอเมริกา กลุ่มผลประโยชน์รวมตัวกันเป็นครั้งคราว เช่น กลุ่มประท้วง ปัจจุบันในสังคมไทยมีให้เห็นอยู่บ่อยๆ ในเหตุการณ์การเคลื่อนไหวทางการเมือง เช่น การปลุกกระแส กลุ่มม็อบต่างๆ ไม่ได้เกิดขึ้นจากจิตสำนึกให้เห็นโดยทั่วไป ซึ่งเป็นกลุ่มอิทธิพลท้องถิ่น กลุ่มผู้นำ กลุ่มทำนาเกลือ กลุ่มทำประมง กลุ่มเกษตรกร เป็นต้นนะครับ สรุปโดยย่อ กลุ่มอิทธิพลทางการเมือง มาจากผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น ที่เป็นผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชน พวกคนเหล่านี้มีอิทธิพลมากต่อการเมืองท้องถิ่น ต่อศาสนา ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผู้นำชุมชน กลุ่มผลประโยชน์นะครับ มีความสำคัญที่แสดงถึงการรวมตัวกันในวัตถุในทางใดทางหนึ่งที่เกิดผลประโยชน์สำเร็จทางการเมือง เช่น การรวมตัวประท้วง การสนับสนุนพรรคการเมือง การส่งคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเพื่อเป็นผู้นำทางการเมือง หรือสำเร็จเป็นอัจฉริยะผู้ประสิทธิ์ประสาททางการเมืองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการนำเสนอหัวข้อเรื่องกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง ก็ผมพระปิยวัฒน์วังคีรี ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแต่เท่านี้นะครับ ก็หวังว่าผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณครับ